ต่อไปครับท่านอนุศักดิ์คงมาลัยครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับกระผมขออนุญาตถอดแมสนะครับ กระผมอนุศักดิ์ คงมาลัยสมาชิกวุฒิสภาครับขออนุญาตอภิปราย ในส่วนของแผนการปฏิรูปประเทศประเด็นที่ 9 ด้านสังคมซึ่งนำเสนออยู่ในหน้า 447 ถึง 467 เนี่ยนะครับ ซึ่งวางเป้าหมายที่จะมุ่งพัฒนาประเทศสู่สังคมคุณภาพด้วยหลักประกันด้านเศรษฐกิจสังคมให้กับผู้คนในกลุ่มต่างๆอาจจะยกตัวอย่างให้เห็นถึงกลุ่มผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาสที่โดดเด่นนะครับ จะมีการเพิ่มบทบาทของชุมชนในการบริหารจัดการตนเองและเสริมสร้างพลังทางสังคมให้เอื้อต่อการพัฒนาประเทศ แต่ในช่วง 30 กว่าปีที่ผ่านมา กลไกของการพัฒนาชุมชนได้ดำเนินมาโดยตลอด แต่ทำไมพลังทางสังคมยังไม่เอื้อต่อการพัฒนาประเทศมาจนถึงปัจจุบัน เป็นไปได้ไหมครับท่านประธานครับว่า คำว่าคนกลุ่มต่างๆนั้นเนี่ย ไม่ได้ถูกมองเพียงแค่ว่าเป็นเพศเป็นวัย หรือสถานะทางสังคมเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียว แต่ยังจำเป็นจะต้องรวมถึงกลุ่ม ที่เป็นมิติใหม่ๆในสังคมเศรษฐกิจยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการ SME ผู้ที่เป็นผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อยหรือแม้กระทั่งประชาชน ที่พูดถึงว่าตัวเองเป็นคนตัวเล็กตัวน้อยในสังคมปัจจุบัน ซึ่งทำให้เราได้เห็นว่าปัญหานั้นเกิดขึ้นในทุกมิติของทางสังคม ดังนั้นส่วนสำคัญของการปฏิรูปประเทศด้านสังคมจึง มุ่งที่จะให้สังคมมีความสุขความสงบมีความเจริญก้าวหน้ามีการพัฒนาบนศักยภาพที่เหมาะสม แต่ 30 กว่าปีที่ผ่านมานับตั้งแต่ที่มีกลไกของการ พัฒนาสังคมโดยมีหน่วยราชการต่างๆเข้ามามีบทบาท จากการที่แก้ปัญหาปัจจัยพื้นฐานที่มุ่งชนะเอาชนะความยากจนไม่ว่าจะเป็นการเร่งรัดพัฒนาชนบท เป็นการ ส่งเสริมการมีสุขภาพพลานามัยที่ดี มีการส่งเสริมด้านการผลิตหรือการศึกษาเป็นพื้นฐานมาโดยตลอด ดังนั้นการพัฒนาชุมชนโดยเฉพาะในชนบทนะครับ ยังคงเกิดปัญหาเรื้อรัง ยังคงเกิดปัญหาที่ สามารถจะบ่งชี้ได้ถึงความไม่เป็นธรรม บ่งชี้ถึงปัญหาการเอารัดเอาเปรียบกัน ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำและฝังรากลึกอยู่ในระบบของสังคมไทย ยิ่งมาถึงวันนี้แล้วสถานการณ์โลกาวินาศคือโควิด -19 ก็ยิ่งทำให้โจทย์เนี่ยทั้งของผู้บริหารประเทศและกลไกรัฐก็ยิ่งยากมากขึ้น ปัญหาที่ยากอยู่แล้วก็ยิ่งหนักแล้วก็ซับซ้อน ถึงขนาดจะต้องปฏิรูปตามสภาวะปกติอาจจะไม่เพียงพอหรืออาจจะจำเป็นต้องมีการปฏิวัติสังคมกันด้วยเช่นหรือเปล่านะครับ ดังนั้นในแผนการปฏิรูปประเทศด้านสังคมที่ได้ระบุถึงประเด็นที่ท้าทาย และข้อเสนอแนะข้อ 2 ในหน้า 450 ที่ระบุว่ากลุ่มผู้เสียเปรียบทางสังคมบางกิจกรรม ปฏิรูปที่ยังมีความก้าวหน้าไม่มากเท่าที่ควร แม้จะมีความพยายามในการแก้ไขกฎหมายให้เอื้อต่อการช่วยเหลือกลุ่มผู้เสียเปรียบในสังคมแล้วก็ตาม แต่ในทางปฏิบัติยังคงต้องมีการขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรม คำว่าการขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรม จะเกิดขึ้นได้อย่างไร เกิดแล้วมากน้อยแค่ไหน เกิดแล้วพัฒนาต่อได้ไหม ถ้าหากว่าเราไปดูกันใน หน้า 456 ที่พูดถึงด้านการคุ้มครองผู้บริโภคครับท่านประธานครับ มีการระบุในข้อดีๆอยู่เช่นว่านอกจากนี้ ในด้านการคุ้มครองผู้บริโภค ยังมีการปรับปรุงกฎหมายเพื่อเพิ่มอำนาจหน้าที่ให้กับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคสคบ.ภายใต้พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคฉบับที่ 4 พุทธศักราช 2562 ซึ่งได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 2562 ให้เลขาธิการสคบ.มีอำนาจดำเนินคดีแทนผู้บริโภคและเพิ่มบทบาทของอปท.เข้ามามีส่วนร่วมในการคุ้มครองผู้บริโภค ซึ่งถือเป็นมุมมองและมิติใหม่ๆที่ดีๆ เช่นเดียวกันกับการถือกำเนิดของสภาองค์กรของผู้บริโภคซึ่งตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กว่าจะตั้งมาได้กฎหมายก็ผ่านมาตั้ง 2-3 ปี แต่ก็ถึงวันนี้ก็ได้ตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็สามารถที่จะเริ่มต้น ในการขับเคลื่อนในภาคประชาชนในฐานะที่เป็นสภาขององค์กรของผู้บริโภคซึ่งก็จะต้องทำงานคู่ขนานไปกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค แต่ในขณะเดียวกันในกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคยังมีหน่วยงานเข้ามาเกี่ยวข้องอีก30กว่าแห่ง ซึ่งมันบ่งชี้ถึงความซับซ้อนบ่งชี้ถึงความยุ่งยาก ที่ไปรวมถึงกระบวนการ กลไกของกฎหมายที่กำหนดเอาไว้ในหลายๆเรื่องนะครับที่กำหนดออกมาแม้กระทั่งกฎหมายที่หลายท่านทราบกันดีว่าออกมาเพื่อช่วยผู้บริโภคให้สามารถไปฟ้องศาลได้โดยไม่ต้องมีทนายโดยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมโดยกลไกต่างๆที่สามารถจะได้คำตอบภายในรวดเร็วแต่ปรากฏว่า ในทางกลับกัน ผู้ประกอบการซึ่งมีกลไกที่เหนือกว่ามีนักกฎหมายที่เหนือกว่ามีผู้ให้คำปรึกษาที่เหนือกว่าก็สามารถใช้กฎหมายนี้กลับมาทำให้ผู้บริโภคซึ่งเสียหายจริงกลับกลายเป็นไม่สามารถที่จะไปต่อสู้คดีได้เท่าไหร่นัก อันนี้คือเป็นปัญหาที่เรื้อรังแล้วก็ยังคงติดพันมาจนกระทั่งถึงวันนี้แม้กระทั่งสิ่งที่ได้เดินหน้าไปแล้วในกระบวนการของการปฏิรูปได้ออกมาดังนั้นการที่จะพูดคำว่าการขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรม จะต้องปฏิบัติได้จริงอย่างไร กระผมคงต้องขออนุญาตกราบเรียนต่อท่านประธานว่า มันมีทั้งปัญหาทั้งอุปสรรค เงื่อนไขและข้อจำกัดทั้งในขั้นปฏิบัติการ ทั้งในขั้นกระบวนการทั้งในขั้นระบบที่ถูกกำหนดเอาไว้ทั้งในขั้นกฎหมาย กระบวนการและการใช้ดุลพินิจตั้งแต่ระดับเจ้าหน้าที่ไปจนกระทั่งถึงผู้ใช้กฎหมายในระดับสูง ทำให้กระบวนการของการต่อสู้ของภาคประชาชนหรือผู้ที่เป็นผู้บริโภคหรือเป็นผู้ที่ใช้บริการนั้น เสียเปรียบเป็นกลุ่มผู้เสียเปรียบทางสังคมอย่างเห็นได้ชัดจนกระทั่งทำให้เราเห็นว่าแม้กระทั่ง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงโควิดนี้นะครับเราก็ได้เห็นว่าการที่มีอบต.จ่ายเงินให้กับ ผู้สูงอายุผิดพลาดไปทั้งที่เป็นข้อบกพร่องของประชาชนเป็นข้อบกพร่องของเจ้าหน้าที่แต่กลับกลายไปเป็นความผิดของประชาชนที่จะต้องถูกฟ้องเรียกค่าเสียหายซึ่ง เช่นนี้เนี่ยนะครับเกิดอย่างมากมายในกรณีที่ผู้ที่เป็นผู้เสียหายนะครับดำเนินการไปตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่หรืออะไรก็ตามแต่ปรากฏว่าในที่สุดก็ต้องถูกฟ้องเรียกค่าเสียหายเช่นเดียวกันดังนั้นในเป้าหมายของการดำเนินการทางสังคมเพื่อให้กลุ่มผู้เสียเปรียบทางสังคมเป็นการปลดล็อกนะครับในการข้อจำกัดต่างๆอันเป็นอุปสรรคของคนเหล่านี้เนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีโอกาสอย่างเสมอภาค แล้วก็จะบรรลุเป้าหมายภายในปี 2565 ว่าจะผลักดันนโยบายหรือกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับผู้เสียเปรียบในสังคมเพื่อเพิ่มสัดส่วนของกลุ่มผู้เสียเปรียบในสังคมนั้นให้สามารถประกอบอาชีพได้และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนี่แหละครับคนส่วนใหญ่ของประเทศที่กำลังรอการแก้ไขปัญหาจำเป็นจะต้องได้รับการปฏิรูปภายใต้เจตจำนงและการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการที่จะช่วยเหลือคุ้มครองผู้บริโภคในทุกๆมิติอย่างจริงจังครับขอบพระคุณครับ